โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี จัดโครงการอบรมสัมมนา Upskill ให้แก่บุคลากรครูของโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี โดยศาสตราจารย์ดรบังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มอบนโยบายประจำปีการศึกษา และรองศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดรณัชชาชัยรุ่งเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ร่วมชี้แจง ระเบียบและหลักการทำงาน โดยการสัมมนาครั้งนี้ มีการบรรยายให้ความรู้และเทคนิคพื้นฐาน สอนดี นวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร กิจกรรมเวิร์กช็อป สอนดี นวัตกรรม การสอนและการสื่อสาร โดยแบ่งเป็น 2 ระดับ คือระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี จัดอบรมสัมมนาทุกปี ปีนี้เป็นการจัด upskill บุคลากรครู เพื่อสร้างความรู้และประสบการณ์ใหม่ ก้าวให้ทันโลก เพื่อถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ในช่วงเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2567 สำหรับบุคลากรคุณครูของโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี มีความโดดเด่นในเรื่องการใส่ใจดูแลลูกศิษย์ มีครูที่มีคุณภาพ ผู้บริหารที่เก่งรอบด้าน โดยผู้ปกครองต่างชื่นชม และมั่นใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ซึ่งทางโรงเรียนมีหลักนโยบายคือ เป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียน ที่ต้องมาพร้อมกับความปลอดภัย มีความสุข และให้ความสำคัญเรื่องจิตวิทยาเด็ก ที่จะนำมาอบรมพัฒนาความรู้ของคุณครู รวมไปถึงผู้ปกครอง และจิตแพทย์ มาให้ความรู้กับเด็กๆด้วย
ในปีนี้ก็เราใช้เวลาในช่วงปิดภาคการศึกษาเนี่ยนะคะ จัดการ upskill กันนะคะคุณครูเราเก่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการ upskill reskill กันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อจะได้แชร์กัน เพื่อจะได้ knowledge sharing กันเนี่ยสร้างความรู้ใหม่ๆ สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ก้าวให้ทันโลกเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นโครงการที่เราจัดขึ้นมาในช่วงปิดภาคการศึกษาเนี่ยก็มีการ upskill กันก็คือมาแลกเปลี่ยนความเก่งกัน แล้วก็มา reskill กันว่าโลกใหม่ๆเนี่ยจะต้องมีอะไรยังไงที่จะได้ ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ของเราสาธิตกรุงเทพธนบุรีเนี่ยผู้ปกครองชื่นชมเลยล่ะค่ะผู้ปกครองที่ได้ส่งบุตรหลานมาเรียนเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็ ต้องบอกว่าเราก็จะเพิ่มพูนพัฒนาแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆเนี่ยอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ
คุณครูทุกคนจะต้องรู้จักที่จะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นที่มาของการ upskill reskill ในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการอบรม แล้วก็คอยเพิ่มพูนความรู้ให้กับคุณครูที่จริง ๆ ก็คือมีการอบรมทุกปี ซึ่งคุณครูก็จะมีความรู้กันมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการประเมินแต่ละหลักสูตรอยู่แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยในส่วนของการอบรมแต่ละปีก็จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ของคุณครูขึ้นไปด้วยค่ะ